สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันประเด็นเรื่องราคาค่าฉีดโรคลัมปีสกิน แม่ขาวน้อยตัวเนี้ย ตอนนี้คือไม่มีอาการซึมแล้วก็ไม่มีตุ่มแล้วนะคะ อันนี้คือตอนแรกเขาไม่มีตุ่มนะคะ แต่ว่าเขามีไข้ซึมเฉยๆเนี่ยค่ะ ทีนี้แม่ดำฝั่งนี้ แม่ดำฝั่งนี้คือ อาการปกติมากค่ะ <laughs> ไข้ก็ไม่มีซึมก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าเราสังเกตเห็นอาการแบบ มีตุ่มขึ้นนะคะ ตอนแรกมีตุ่มหนึ่งคุณหมอบอกว่าให้สังเกตอาการก่อน เพราะว่าวัวบางตัวเขามีภูมิต้านทานเดี๋ยวมันหายเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอจะไม่ค่อยอยากฉีดยาให้เท่าไหร่ ทีนี้ปรากฏว่าสังเกต 2-3 วันถัดมาค่ะ วันที่3ปรากฏว่าเขาตุ่มเพิ่มก็เลยให้คุณหมอมาฉีดยา ก็ฉีดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาวันที่2แล้วค่ะ สังเกตเห็นตุ่มมันเริ่มยุบอะค่ะ ขอบเริ่มดำละ ตุ่มเริ่มยุบขอบเริ่มดำแต่ว่าไม่ได้แตกนะคะ แบบเหมือนมันยุบแล้วขอบเริ่มดำเฉยๆอะค่ะ ไม่ได้แตกมีเลือดมีอะไรออกมา เนี่ยค่ะ ทีนี้มาคุยกันในเรื่องของราคา นะคะ ราคาเนี่ยมันก็แล้วแต่คุณหมอแล้วแต่ตัวยาด้วยนะคะทำไมถึงบอกแบบนั้น ก็คือที่คอกอะค่ะ ฉีดไปครั้งแรก3เข็ม ฉีดไปครั้งแรก3เข็มราคา300บาททั้ง2ตัวนะคะ แม่ขาวตัวนั้นฉีดครั้งแรกก็300บาท แม่ดำตรงนี้ฉีดครั้งแรกก็300บาทนะคะ ซึ่งอาการของเรามันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนวัวตัวอื่นที่ตุ่มขึ้นเต็มตัวค่ะ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะสังเกตวัวแบบใกล้ชิดทุกวัน ทีนี้ปรากฏว่ามันมีเกษตรกรบางท่านนะคะเป็นเพื่อนร่วมงานเรานี่แหละ เป็นเพื่อนร่วมงานเราปรากฏว่าวัวเขาเป็นลัมปีสกิน ซึ่งเขาปล่อยให้วัวซึมมาแล้วประมาณ 5-6 วันเราก็ตกใจอ้าวถูทำไมแบบปล่อยให้วัวซึมตั้ง 5-6 วัน ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าค่าฉีดยาแพงมาก แพงเท่าไหร่คือคำว่าแพง แล้วก็ถามแบบนี้เขาก็เลยบอกว่า500บาทอ้าว พี่ฉีด300บาทของหนูฉีด500บาทเราก็อธิบายไปเบื้องต้นว่าหนูอาการของวัวแต่ละตัว ระยะการเป็นลัมปีมันแตกต่างกันนะ มีระยะที่1ระยะที่2ระยะที่3ระยะที่4ระยะที่1คือมีไข้ซึมเล็กน้อยมีผื่นขึ้นระยะที่2นี่คือผื่นขึ้นตุ่มเริ่มขึ้นเต็มตัวละระยะที่3นี่คือตุ่มเริ่มแตกระยะที่4ก็คือแผลเริ่มหายอย่างเงี้ยคือเราก็อธิบายให้น้องฟังแล้วแต่ละระยะการรักษาจะใช้ตัวยาที่แตกต่างกันออกไปด้วย แต่ทีเนี้ยน้องก็เลยถามว่าอ้าวแล้วหมอพี่โบล่ะ ซึ่งคุณหมอที่เรามาทำการรักษาเนี่ยค่ะรอบแรกจะเอา300บาท รอบที่2ก็ยัง300 บาท ซึ่งรอบที่3 4 5 6 7เนี่ยรอบที่3 4 5 6 7เนี่ยหมอจะยังไม่เอาตังค์แต่ว่าหมอจะรักษาจนวัวหายถ้าเกิดว่าตัวไหนอาการรุนแรงอะค่ะหมอเขาก็จะมาติดตามเองแต่อย่างตัวที่คอกอย่างเงี้ยค่ะคืออาการเขาไม่ได้รุนแรงเขาเพิ่งอยู่ในช่วงที่ระยะฟักเชื้อค่ะแม่ขาวน้อยอะ หมอก็ไม่ได้ติดตามนะคะพอวันที่3ให้มาฉีดแม่ดำเนี้ยหมอมาดูแม่ขาวก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรก็คืออันนั้นคือฉีดครั้งแรกแล้วหายเลยแต่แม่ดำตัวนี้ค่ะฉีดไปวันนี้ก็ประมาณวันที่3แล้วตุ่มก็ไม่ได้เพิ่มแต่ตุ่มมันเริ่มยุบแล้วนะคะก็ไม่น่าจะได้ฉีดต่อแล้วก็ติดตามอาการอย่างใกล้ชิดถ้าตุ่มเพิ่มแล้วก็ค่อยเรียกหมออย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือการรักษาทีนี้ปรากฏว่า ของน้องอะค่ะบอกว่าราคาค่าฉีดยาครั้งแรกแพงมากคือราคา500 บาทก็เลยไม่ฉีดยาแล้วปล่อยให้วัวซึมโอ้โหแล้วตุ่มก็ขึ้นค่อนข้างที่จะเต็มตัวแล้วก็ปรากฏว่าเราก็แนะนำหนูรู้ไหมว่าลัมปีสกินอะวัวมันตายได้นะถ้าเกิดว่าเรารักษาอาการไม่ทันหรือว่าสังเกตอาการไม่ใกล้ชิดอ่ะปรากฏว่าน้องฟังเหมือนที่เราพูดเสร็จปุ๊บน้องก็ตกใจอะค่ะแล้วก็รีบขอเบอร์คุณหมอ รีบขอเบอร์คุณหมอจากเราเลยนะคะว่าแบบพี่รักษากับคุณหมอคนนี้นะ ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยท่านก็เอาเงินอยู่แต่ครั้งที่3 4 5ท่านจะรอจนวัวหายแล้วท่านถึงจะรับเงินหรือถ้าบางตัวมันอาการรุนแรงแล้วเสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะท่านก็อาจจะเอาเฉพาะค่ายายังไงหนูก็ลองโทรไปปรึกษาท่านดูอะไรประมาณนี้ค่ะก็ให้คำแนะนำน้องไปนะคะก็ไม่ทราบว่าบรรดาเกษตรกรท่านอื่นนะคะฉีดวัวในราคาไหนยังไงคอมเมนต์หรือว่าเสนอแนะกันเข้ามาได้นะคะระยะที่1ฉีดอะไรไปบ้างนะคะเท่าไหร่ระยะที่2ฉีดอะไรไปบ้าง ราคาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะช่วยเสนอแนะกันเข้ามาเพื่อเป็นข้อมูลนะคะเพื่อเป็นข้อมูลให้เกษตรกรที่กำลังเจอวิกฤตลัมปีสกินเนี่ยใช้ในการตัดสินใจ นะคะในการรักษาเพราะว่าอะไรน้องบอก500แพงตอนแรกเราก็ตกใจเพราะว่า500กับ300มันก็ไม่ได้เกินกันมากนะคะแล้วน้องไม่ยอมรักษาค่ะเป็น ที่จริงก็ไม่ใช่วัวน้องโดยตรงเป็นของคุณแม่น้องอะค่ะแล้วแบบไม่ยอมรักษาวัวปล่อยให้วัวซึมตั้งหลายวันจนตุ่มขึ้นเต็มตัวละซึ่งถ้าตุ่มขึ้นเต็มตัวเนี่ยจะอยู่ในระยะที่2นะคะซึ่งอาการระยะที่2เนี่ยค่ะน่าเป็นห่วงเพราะว่าอะไรถ้าตุ่มขึ้นเต็มตัวแล้วตุ่มไม่แตกหรือว่าบางคนเขาเรียกว่าตุ่มหลบในอะค่ะภาษาอีสานอันนี้มันจะทำให้วัวแบบ มีโอกาสตายสูงนะคะแล้วมันจะทำให้พวกอวัยวะบวมขาบวมสะดือบวมคอบวมอย่างเงี้ย ถ้ากรณีเนี้ยมันจะทำให้วัวเนี่ยมีโอกาสที่จะตายสูงได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตอาการวัวตั้งแต่เริ่มต้น เฝ้าระวังดูอย่างใกล้ชิดอย่างเงี้ยค่ะ เฝ้าระมัดระวังดูอย่างใกล้ชิดมันจะทำให้เราเนี่ยรักษาวัวได้ทันท่วงที นะคะอย่างแม่ดำตอนนี้ก็คือฉีดไปเข็มแรกอะค่ะแผลเขาเริ่มแบบแห้งละเริ่มเป็นวงขอบดำแห้งแล้วนะคะท่านผู้ชม ทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงในส่วนของคอกอะค่ะวัวที่เป็นลัมปีสกินเนี่ยอยู่ในช่วงท้องอ่อนทั้งคู่เลยนะคะแม่ขาวนี่ก็คือ ประมาณ3เดือน แม่ดำนี้ถ้าใครเป็น FC จะรู้ว่าโบผสมมา2รอบไม่ติดรอบที่3นี่ผ่านรอบมาแล้วนะคะก็ยังเป็นลัมปีสกิน ผสมก็ยากยังมาเป็นลัมปีสกินอีกนะคะท่านผู้ชมตอนนี้ถ้าเกิดว่าวัวเป็นลัมปีสกินนะคะเราก็พยายามแบบ หาพวกวิตามินพวกแร่ธาตุนะคะไม่แนะนำให้ฉีดนะคะไม่แนะนำให้ฉีดแนะนำให้แบบหาแบบพวกกินก็ได้ค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นวัวแม่พันธุ์นะคะซีลีเนียม E10 นะคะมันจะช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์โดยเฉพาะก่อนหน้านี้โบก็ให้กินค่ะแต่ว่ามีช่วงหลังๆเนี่ยแหละค่ะ มันหมดยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าจะให้เป็นอะโกมิก ก็คือพรีมิกชนิดนึงเป็นแร่ธาตุเป็นวิตามินที่ช่วยบำรุงระบบ ต่างๆระบบการทำงานต่างๆของวัวแต่ถ้าเป็นซีลีเนียมเนี่ยค่ะมันจะบำรุงโดยตรงคือเรื่องของระบบสืบพันธุ์ถ้าเป็นพวกวัวท้องนะคะวัวก็จะแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะวัวแข็งแรง ถ้าเป็นระยะช่วงให้นมก็จะน้ำนมเยอะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบหลังคลอดใหม่ก็จะมดลูกเข้าอูไวอย่างเงี้ยค่ะกับสัตว์เร็วอย่างเงี้ยค่ะซีลีเนียมก็แนะนำท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็กำลังจะสั่งค่ะเพราะว่าแถวบ้านมีเฉพาะพวกพรีมิกต่างๆไม่ได้มีซีลีเนียมเพราะว่าซีลีเนียมราคามันจะแพงกว่าพรีมิกนะคะเคยซื้อเนี่ย5โล1,000 กว่าบาท5โล1,000 กว่าบาทตกโลแล้วประมาณ200กว่าเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นพวก พรีมิกธรรมดาเนี่ยโลนึงก็จะไม่แพงค่ะโลนึงจะไม่แพงโลนึงถ้าเราซื้อแบบอย่างโบซื้อจำนวน25โลเนี่ยค่ะมันตกประมาณโลละ40บาทเองนะคะซึ่งราคาแตกต่างกันเยอะมากระหว่างพรีมิกกับซีลีเนียมนะคะอันนี้ก็แนะนำนิดนึงสำหรับท่านไหนที่ มีวัวท้องเป็นลัมปีสกินเนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากช่องรายการสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ